สวัสดีค่ะตอนนี้ฝนก็มาถึงที่ดูไบแล้วนะคะแสงออกมาแล้วก็เลยหันมาเออถ่ายวีดีโอกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ต้องรีบไปใส่หน้ากากสวยนะมีน้ำตกด้วยสะาอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ฝนก็อยู่หน้า Hilton AI แล้วก็ h a r ์ e ตนะคะถ้าจะไม่ผิดนะชื่อยาวนะคะทิวตันจะมีสองที่มั้งที่นี่นะคะ ันนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะนู่นเห็นจูมาลาชไหมตึกสามเหลี่ยมนู่นแนข้างหลังเนี่ยจะถ่ายรูปนะคะแส<ซ>งออกมาแล้วสวยจังโอเครู้สึกว่าห้องพักที่ได้ก็จะเป็นทะเลฝั่งทะเลด้วยนะเออฟินอยู่ <laughs> รอห้องพักค่ะเลาออกมาทักทายกันนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากก่อน เขาเดินมองเราแป๊บหนึ่งแรมเต็มๆนี่แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ริมทเลริมคลองคองเขาใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็อากาศเย็นมากเย็นมากยมเย็นเมียนดูคุณแม็กเริ่มจะขดแล้ว <c oughs> อาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะข้างหลังนี้ไม่ใช่คลองแสนแสบนครับดูออกได้ว่าเพราะไม่มีผักตก บรรยากาศดีครับหนาวค่ะหนาวเนาะลมนี่เราก็มาทำภารกิจกันนะคะมาเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดจะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องเอาไปถ่ายทอดให้กับนักธุรกิจได้รับทราบข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่เราจะมานำเสนอบริษัทนะคะให้มองเห็นความสำคัญของประเทศไทยของคนไทยนะคะแล้วก็แต่ฝนก็เชื่อว่าบริษัทใส่ใจอยู่นะเพราะว่า เท่าที่บริษัทมีสำนักง,งานกฎหมายติดต่อเข้ามาเราก็รู้สึกดีมากแล้วเพราะว่าเรามองเห็นความสําคัญคือเขามองเห็นความสําคัญของของประเทศไทยเราแล้วเขาก็อยากเข้ามาอย่างถูกต้องเขาก็เลยต้องให้สำนักง,งานกฎหมายเนี่ยว่าจ้างสำนักง,งานกฎหมาย,ยให้ปค่อ,คคอยๆเช็คข้อมูลข่าวสารรวมถึงกฎหมายของประเทศไทยนะคะจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่สเปรสปาร่าในการไปใช้กฎหมาย ที่ที่เรายังไม่รู้ว่าเชื่อถือได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสํานักง,งานกฎหมายรับว่าความและรับเป็นผู้ดําเนินการในการเ,เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะดำเนินการต่างๆให้กับคราววันเนี่ยคิดว่าบอกได้เลยว่าอันนี้บริษัทเอาจริงแล้วเขาตั้งใจที่จะเข้ามาอย่างถูกต้องแล้วแล้วที่สําคัญคือควบคุมได้ทั้งสมาชิกแล้วก็ปกป้องทั้งบริษัทปกป้องสมาชิกไปพร้อมกันในเวลาในเวลาเดียวกันตรงนี้เนี่ย ก็ูมิใจเนเนนนาาะะดดียว้ัังไงอกกปปตร,รคสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่การนําเสนอคราววันแบบ4นาทีก่อนอื่นผมอยากเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไม่รับผิดชอบเราไม่ใช่บริษัทการลงทุนบริษัทการเทรดหรือบริษัทคริปโตเคอเรนซีการอยู่กับพวกเรานั้นหมายความว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเต็มรูปแบบสําหรับสถานการณ์การเงินของคุณเองเอาล่ะมาดูโดยรวมแบบสั้นๆกันว่าอะไรคือ c ร o ว d ันและภารกิจของบริษัทเราคืออะไร ณจุดนี้คุณอาจจะเคยได้ยินชื่ออาลีบาบาณนวันนี้ผมจะใช้อาลีบาบาเป็นที่อ้างถึงเพื่อที่จะอธิบายว่าพวกเรากําลังทําอะไรผมก็จะอ้างอิงถึงบริษัทชื่อดังอื่นๆเช่นกันอย่างเช่น Uber และ b o o k i n g c o m เป็นต้นอะไรคือเป้าหมายหลักของแพลตฟอร์มทั้ง3นี้ธุรกิจ3มอย่างที่แตกต่างเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาจําเป็นต้องมีลูกค้าดังนั้นพวกเขาจึงพยายามหาลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยหลากวิธี ยกตัวอย่างเช่นพวกเขาใช้ Google Ads และลงโฆษณาบนทีวีนิตยสารและบิลบอร์ดอย่างที่คุณคิดได้นั่นแหละว่าพวกเขาแต่ละบริษัทต่างก็ทุ่มเงินเพื่อหาลูกค้าแล้วลูกค้าทำอะไรให้บริษัทเหล่านี้ล่ะลูกค้านั้นได้รับแรงจูงใจจากโฆษณาและแพลตฟอร์ม baba เพื่อที่จะซื้อสินค้าซึ่งหมายความว่าลูกค้าจะจ่ายเงินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบริษัทก็จะทำการส่งสินค้าไปยังลูกค้าและ阿า ba ก็ได้ส่วนแบ่งเล็ก เมื่อลูกค้าสั่งอ b e r อร์ทาง Uber ก็จะได้เงินหากลูกค้าจองโรงแรมผ่าน booking.com ทางแพลตฟอร์มเองก็จะได้ส่วนแบ่งนี่เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดซึ่งอธิบายได้ว่าระบบมันทำงานยังไงแพลตฟอร์มที่ถูกอ้างถึงนั้นเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงใหญ่ซึ่งบริหารได้อย่างราบรื่นและง่ายดายจุดนี้คือ Al ล b ีบาบาไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทสินค้าแต่อย่างใดพวกเขาเพียงแค่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นๆมาขายสินค้าของพวกเขา ซึ่งคล้ายกันกับ Uber อร์ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่ละคันและ b o o k i n g c o m ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ลูกค้าจองแต่อย่างใดดังนั้นสิ่งพื้นฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดนี้คือการอ้างถึงลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าและผู้ให้บริการตอนนี้เราก็ได้มาถึง c l o ว d ์วันอะไรคือ c l o ว d ์วันคลาวด์วันคืออุตสาหกรรมเครือข่ายที่ใช้กันตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างฝูงชนของพวกเราเองหรือพูดอีกอย่างก็คือเรากำลังสร้างฐานลูกค้า แล้วเราทำยังไงผ่านการตลาดเครือข่ายทำไมละ่ะเพราะมันคือวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงลูกค้าในขณะที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นทำเงินได้ที่คราววันนี้เราได้นำเสนอสินค้าและบริการอันหลากหลายเช่นเดียวกัน เรามีเอเจนซี่การเดินทางที่น่าทึ่งของพวกเราเองซึ่งคล้ายคลึงกับ booking.com ซึ่งคุณสามารถจองโรงแรมและการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเองและได้ราคาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนแต่ cloud one นั้นมีมากกว่าแค่เอเจนซี่การเดินทางมันยังเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาอีกด้วยอย่างที่คุณทราบพื้นฐานการศึกษาที่โรงเรียนนั้นสร้างเงินได้ในขั้นพื้นฐานหากคุณต้องการหาเงินได้จริงๆคุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของเวลาและเงินลงทุนในการศึกษาและความรู้เพิ่มเติมนอกบรรยากาศโรงเรียนแบบทั่วไป อีกทั้งเรายังขอแนะนำระบบ affiliate ของพวกเราที่มีชื่อว่า a f f i l g o และแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์มันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเล่นเกมจริงซึ่งให้บริการเกมยอดฮิตหลายเกมอย่างเช่น blackjack บา c าร่า roulette poker และอื่นๆอ,อีกไม่นานนี้เราจะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของเราซึ่งมีชื่อว่า mixer สำหรับการให้บริการเกมโซเชียลมีเดียเพิ่มเติมแพลตฟอร์มของพวกเราได้เสนอโอกาสสุดพิเศษให้กับลูกค้าเพื่อที่จะได้รับทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการไว้ในที่เดียว คุณสามารถจองโรงแรมได้ง่ายๆที่ออฟฟิศส่วนตัวของคุณเข้าส่วนโปรแกรมการศึกษาและเล่นเกมโดยทั้งหมดนี้สามารถทำผ่านคลาวด์วันได้เพิ่มเติมคือกำไรที่เข้าค l าวด์วันนั้นทางคลาวด์วันจะไม่ได้รับเงินจำนวนเต็มกำไรนั้นจะกลับไปยังสิ่งที่เรียกว่าระบบคลาวด์วันรีวอทส์ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผลประโยชน์แก่ลูกค้าและทำให้พวกเขาสนใจแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยๆคุณสามารถเก็บคลาวด์วันรีวอ d s ได้ซึ่งคล้ายๆกับไมล์หรือแต้ม หากคุณบินด้วยสายการบินคุณเก็บไมล์เมื่อคุณใช้โปรแกร,รมแคชแบ็กคุณสะสมแต้มซึ่งสามารถแลกได้ในภายหลังนี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำในคราวด์วันพวกเรากำลังใช้แพลตฟอร์มที่อ้างถึงที่ผ่านมานี้ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เป็นแบบแผนเพื่อสร้างบางสิ่งที่ใหญ่กว่าบริษัทของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่มีสินค้าและบริการเท่านั้นแต่ผลประโยชน์จริงๆสำหรับฐานลูกค้าของเรานั้นจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของพวกเขานี่คือคลาวด์วัน